ความประทับใจแรกที่เห็นมันด้วยตัวเองคือความทึ่งมันกระทัดรัดอย่างที่โฆษณาไว้จริงๆ แถมยังกางออกได้ในเวลาอันสั้นมาก Tesla ได้เริ่มส่งมอบบ้านขนาดเล็กขนาด 280 ตารางฟุตหลังแรกให้กับลูกค้าแล้ว และตามที่ ElonMusk สัญญาไว้บ้านประกอบเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมง ยากที่จะเชื่อว่าด้วยราคาเพียง 7,999 ดอลลาร์สหรัฐ คุณสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านทั่วไป และยังสามารถเชิญเพื่อนมาเยี่ยมเยียนได้อีกด้วย ทุกโมดูลและแผงของบ้านหลังเล็ก หลังนี้ผลิตจากวัสดุระดับพรีเมียม และผลิตโดยตรงที่โรงงานของ Tesla ในเนวาดาตัวบ้านถูกบีบอัดให้เล็กลงเพื่อการขนส่ง และกางออกเมื่อมาถึงสถานที่ติดตั้งได้อย่างง่ายดาย โอเค แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดที่ ElonMusk เปิดเผยคือบ้าน หลังเล็ก หลังนี้ไม่ต้องเสียค่าที่ดิน ไม่ต้องเสียภาษีอาคาร และติดตั้งโดยทีมงานของ Tesla เองทั้งหมดนี่ถือเป็นทิศทางใหม่ของบริษัทและครั้งนี้ ElonMusk กำลังจัดการกับปัญหาที่ทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย CEO ของ Tesla ไม่ได้นำเสนอวิลล่าหรูแต่เป็นบ้านราคาเพียง 7,999 ดอลลาร์ อาจฟังดูเหมือนล้อเล่นแต่ในความเป็นจริง Tesla ได้ส่งมอบบ้านขนาดเล็กหลังแรก ในแคลิฟอร์เนียอย่างเป็นทางการแล้วแล้วการส่งมอบจำนวนมากจะเริ่มเมื่อใด และคุณจะซื้อบ้านขนาดเล็กของ Tesla ได้อย่างไร นี่คือทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ประมาณ 3 ปีก่อน ElonMusk สร้างความตกตะลึงให้กับโลก ด้วยการเปิดเผยว่าเขาอาศัยอยู่ในบ้านขนาดเล็กราคา 40,000 ดอลลาร์ในเท็กซัส สำหรับผู้ชายที่ร่ำรวยหลายร้อยพันล้านความคิดนี้ฟังดูแทบไม่จริงเลยใช่ไหม แต่เรื่องราวยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกบ้าน หลังเล็กๆ เรียบง่ายหลังนั้นไม่ใช่แค่ไลฟ์สไตล์ที่แปลกประหลาดแต่มันคือก้าวแรกของมัสก์ในการสร้างสรรค์วิถีชีวิตใหม่ของเรา คุณรู้ไหมมัสก์เคยเตือนอยู่บ่อยครั้งว่าความท้าทายในอนาคตของมนุษยชาตินั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าแค่เรื่องพลังงาน ราคาที่ดินและที่อยู่อาศัยที่พุ่งสูงขึ้น อาจกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งต่อไปของเรา เมื่อราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงขึ้น จนทำให้ผู้คนหลายล้าน คนไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ แนวคิดเรื่องบ้านขนาดเล็กจึงดูเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่กลับกลายเป็นความจำเป็นและโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่ ภายในทศวรรษหน้าหรืออาจถึง 5 ปีข้างหน้า การเป็นเจ้าของบ้านแบบดั้งเดิมอาจกลายเป็นสิทธิพิเศษที่หาได้ยาก และนั่นคือจุดที่ Tesla เข้ามามีบทบาท ด้วยความสามารถในการสร้างบ้านที่ราคาไม่แพงประกอบง่าย และสอดคล้องกับอุดมคติแบบมินิมอลของมัสก์บริษัท อาจสามารถกำหนดนิยามใหม่ของตลาดที่อยู่อาศัยได้ เพื่อพิสูจน์ความจริงมัสก์ได้เปิดตัวบ้านจิ๋ว Tesla ในราคาเพียง 7,999 ดอลลาร์สหรัฐ และได้ติดตั้งบ้านชุดแรกให้กับลูกค้าในแคลิฟอร์เนียแล้ว Tesla สร้างบ้านจิ๋วในโรงงานได้อย่างไร ในการประชุมทางโทรศัพท์เพื่อแจ้งผลประกอบการล่าสุด ElonMusk เปิดเผยว่าบ้านจิ๋วทุกหลังของ Tesla สร้างขึ้นภายในโรงงานของ Tesla เอง ซึ่งมีระบบหุ่นยนต์เพียงไม่กี่ระบบเท่านั้น ที่ได้รับการตั้งโปรแกรมใหม่ เพื่อรองรับสายการผลิตภายในบ้านโดยเฉพาะภายในพื้นที่เฉพาะผนังโมดูลห้องครัวและห้องน้ำแผงโซลาร์เซลล์ระบบกักเก็บพลังงาน และระบบควบคุมอัจฉริยะล้วนประกอบเสร็จเรียบร้อยด้วยความแม่นยำ ลืมผนังยิปซัมบางๆ หรือวัสดุราคาถูกไปได้เลยแต่ละยูนิตผลิตขึ้น โดยใช้วิศวกรรมที่ล้ำสมัย และส่วนประกอบที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เช่นเหล็กคอนกรีตโฟมฉนวน และแผงหลายชั้นวัสดุเหล่านี้ถูกอัดเข้าด้วยกันด้วยแรง 260,000 ปอนด์ จนได้เป็นโมดูลที่แข็งแกร่งราวกับหินขนาดประมาณ 19.6 ฟุต x 8.5 ฟุต ยิ่งไปกว่านั้น Tesla ยังผสานนวัตกรรมอันเป็นเอกลักษณ์หลังคาโซลาร์เซลล์ ผนังรับพลังงานไฟฟ้า และการเชื่อมต่อที่ราบรื่นผ่านแอป Tesla เพื่อให้บ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณสั่งซื้อกระบวนการทั้งหมด จะรวดเร็วบ้านของคุณจะถูกสร้างบรรจุและจัดส่งอย่างรวดเร็ว บ้านจิ๋วของ Tesla พับเก็บได้อย่างเรียบร้อยเป็นบล็อกขนาดกระทัดรัด พอดีกับรถบรรทุกทำให้การขนส่งเป็นเรื่องง่าย Tesla ยังใช้รถบรรทุกขนาดเล็กเพื่อส่งบ้านทั่วสหรัฐอเมริกาหรือจัดส่งไปต่างประเทศ ด้วยตู้คอนเทนเนอร์เมื่อถึงบ้านการติดตั้งก็แทบจะง่ายดายโครงสร้างจะกางออกเชื่อมต่อและใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยอย่างการเชื่อมต่อไฟฟ้าระบบประปาและรายละเอียดภายในก็เสร็จสิ้นภายในเวลาเพียง 1-3 ชั่วโมงบ้านจิ๋ว Tesla สร้างขึ้นด้วยโครงเหล็กแผงคอนกรีตและฉนวน EPS ออกแบบมาเพื่อความทนทานสูงใช้งานได้นานถึง 18 ปีโดยไม่ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ผนังทุกด้านผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดเพื่อพิสูจน์ถึงความทนทานทนไฟกันน้ำกันเชื้อราและทนต่อการกัดกร่อนความจริงแล้วด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ 5,500 ปอนด์บ้านน้ำหนักเบาแบบนี้คงไม่สามารถต้านทานพายุใหญ่น้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าแม้แต่บ้านที่สร้างแบบดั้งเดิมก็ยังได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติอยู่บ้าง ดังนั้นบ้านจึงเสียหายได้ง่ายกว่าบ้านทั่วไปแต่โครงสร้างที่เสริมความแข็งแรงและภายนอกที่กันน้ำของบ้านจิ๋ว Tesla จะช่วยให้บ้านแข็งแรงและทนทานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยราคาไม่ถึง 8,000 ดอลลาร์คุณจะได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถึง 280 ตารางฟุต หากฟังดูค่อนข้างจำกัดก็สามารถอัปเกรดสำหรับรุ่นที่ใหญ่กว่าได้แต่ถึงอย่างนั้นการจัดวางพื้นฐานก็ยังใช้งานได้ดีอย่างน่าประหลาดใจสำหรับ 2 หรือ 3 คน อบอุ่นสบายมากกว่าคับแคบด้วยห้องแยกกัน 4 ห้องและเพดานสูง 9.2 ฟุตและนี่คือส่วนที่ชาญฉลาด Tesla ออกแบบบ้านเหล่านี้ให้ขยายแบบโมดูลาร์สามารถเชื่อมต่อหรือวางซ้อนกันหลายยูนิตเพื่อสร้างโครงสร้าง 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นได้อย่างสะดวกสบายสำหรับครอบครัว 5 คนต้องการพื้นที่เพิ่มใช่ไหมเพียงเพิ่มโมดูลอีกตัวไม่ว่าจะแนวนอนหรือแนวตั้งพื้นที่ของคุณก็จะขยายไปพร้อมกับคุณแน่นอนว่ายิ่งยูนิตมากขึ้นเท่าไหร่ต้นทุนก็จะสูงขึ้นและเวลาในการติดตั้งก็จะสูงขึ้นเท่านั้นแต่ความยืดหยุ่นในการปรับขนาดบ้านของคุณให้เหมือนกับระบบที่อยู่อาศัยล่ะนี่คือนวัตกรรมจาก Tesla อย่างแท้จริงด้วยน้ำหนักเพียง 5,500 ปอนด์บ้านจิ๋วจาก Tesla จึงเป็นเสมือนต้นแบบของความเรียบง่ายและดีไซน์อันชาญฉลาดทุกตารางนิ้วได้รับการปรับแต่งอย่างพิถีพิถันไม่มีมุมที่รกหรือรกจนเกินไปตอนแรกที่ได้ยินว่า 280 ตารางฟุตปฏิกิริยาแรกของคุณคงประมาณว่าจริงหรือเล็กกว่าโรงรถฉันอีกนะใครจะอยู่ในนั้นได้ล่ะใช่เราเข้าใจเราก็คิดเหมือนกันแต่พอก้าวเข้ามาความเคลือบแคลงสงสัยนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็วพื้นที่ใช้สอยที่คุ้มค่าจนน่าตกใจแม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่บ้านจิ๋ว Tesla ก็อัดแน่นไปด้วยทุกสิ่งที่คุณคาดหวังจากบ้านขนาดมาตรฐานห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวและห้องน้ำแต่ละห้องมีพื้นที่ใช้สอยที่แตกต่างกัน4ห้องในบ้านขนาด 280 ตารางฟุตฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ประเด็นสำคัญคือด้วยเพดานสูง 9.2 ฟุตทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูสว่างโล่งและกว้างขวางกว่าตัวเลขที่บอกไว้มาก เอาละหมดความลุ้นระทึกแล้ว มาคุยกันถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆกันดีกว่าว่าภายในบ้านจิ๋วของ Tesla มีอะไรบ้าง ทันทีที่คุณก้าวเข้ามาคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่บ้านจิ๋วแต่มันคือคำประกาศถึงความชาญฉลาดด้านการออกแบบ ทุกตารางนิ้วเปล่งประกายความอบอุ่นความแม่นยำและความเรียบง่ายแบบ Tesla ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ความเรียบง่ายดูหรูหราโอเคตรงกลางพื้นที่คือห้องนั่งเล่นและห้องนอนแบบผสมผสาน หัวใจที่แท้จริงของบ้านโซฟาสีกลางเรียบหรูวางชิดผนังได้อย่างลงตัวหรูหรากระทัดรัดและสมดุลอย่างลงตัว แต่แล้วเวทมนต์ก็มาถึงรู้ไหมแค่ดึงเบาๆครั้งเดียวมันก็จะกางออกเป็นเตียงคู่สุดหรูมาพร้อมหมอนซ่อนและเครื่องนอนในตัว แค่ขยับตัวเบาๆห้องนั่งเล่นตอนกลางวันของคุณก็กลายเป็นสวรรค์แห่งการนอนหลับอันเงียบสงบ โอ้พระเจ้าน่าแปลกใจที่คุณยังสามารถติดตั้งทีวีขนาด 65 นิ้วบนผนังห้องนั่งเล่นได้ ถัดจากทีวีมีชั้นวางให้คุณวางหนังสือภาพถ่ายและของที่ระลึกต่างๆ ได้เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าห้องนั่งเล่นในบ้านทั่วไปเลยใช่ไหม ถึงแม้พื้นที่จะเล็กแต่ก็ไม่ได้จำกัดความสามารถในการชวนเพื่อนมาดื่มกาแฟด้วยกันนั่นเป็นเหตุผลที่เราประทับใจ Tesla Tiny House มาก ในส่วนของแสงสว่าง Tesla Tiny House โดดเด่น ด้วยหน้าต่างที่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาภายในบ้านทำให้รู้สึกโปร่งสบายและประหยัดพลังงานไปพร้อมๆกัน หน้าต่างได้รับการออกแบบด้วยกระจกสองชั้นแบบฉนวน ซึ่งช่วยเพิ่มการใช้แสงธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดการสูญเสียความร้อน ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในบ้านให้คงที่นอกจากนี้ไฟเลดประหยัดพลังงาน ยังถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ทั่วทั้งบ้านให้แสงสว่างที่อบอุ่น และทันสมัยในยามค่ำคืน ไฟเหล่านี้ทำงานประสานกันอย่างลงตัวกับระบบพลังงาน แสงอาทิตย์ภายในบ้านในตอนกลางวัน แสงแดดจะสาดส่องเข้ามาในห้องทำให้เส้นแบ่งระหว่างภายในและภายนอกเลือนลาง ให้ความรู้สึกเหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เมื่อค่ำคืนมาเยือนม่านอัจฉริยะก็จะปิดลงโดยอัตโนมัติโอบล้อมคุณไว้ด้วยความเป็นส่วนตัวอันเงียบสงบเพียงแค่แตะแอป Tesla โลกภายนอกก็เลือนหายไปถัดจากพื้นที่ นั่งเล่นไปอีกหนึ่งความสุขที่ไม่คาดคิด นั่นคือห้องน้ำส่วนตัวที่นิยามความหมายของคำว่ากระทัดรัดใหม่ แม้พื้นที่จะเล็กแต่ก็ให้ความรู้สึกกว้างขวาง ด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาด และการใช้แสงประตูกระจกนิรภัยฝ้าช่วยให้แสงแดดส่องผ่านเข้ามาอย่างนุ่มนวล พร้อมรักษาความเป็นส่วนตัวอย่างเหนือระดับก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องอาบน้ำกระจกพร้อมฝักบัวแบบ rain shower สุดหรู อ่างล้างหน้าสไตล์มินิมอล พร้อมตู้กระจกเงาดีไซน์เรียบหรูและโถสุขภัณฑ์ดีไซน์เรียบหรู ทั้งหมดนี้ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพพรีเมียมที่ทนทานต่อคราบสกปรกใช้งานได้จริงและสวยงาม เราพนันได้เลยว่าพวกคุณส่วนใหญ่คงคิดว่าการทำอาหารในพื้นที่ 280 ตารางฟุตเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคิดแบบนั้นกลิ่นบาร์บีคิวสเต็กหรือไก่ทอดคงติดอยู่ในครัวไปทั้งอาทิตย์ใช่แย่จัง แต่จริงๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นเลยห้องครัวอาจจะกระทัดรัด แต่ได้รับการออกแบบอย่างยอดเยี่ยม ผสมผสานการใช้งานและสไตล์ได้อย่างลงตัวทุกองค์ประกอบล้วนผ่านการคัดสรรมาอย่างดี ตั้งแต่เตาแม่เหล็กไฟฟ้าและอ่างล้างจานไปจนถึงตู้เย็นเครื่องล้างจานและเตาอบแบบ built-in ตู้วางของเหนือศีรษะแบบหลายชั้น ช่วยเพิ่มพื้นที่แนว ตั้งให้สูงสุด มีพื้นที่จัดเก็บของมากกว่าที่คุณคาดหวังในบ้านขนาดนี้ และยังมีจุดเด่นที่ชาญฉลาดอย่างโต๊ะรับประทานอาหารแบบพับลงที่ผสานเข้ากับเคาน์เตอร์ได้อย่างลงตัว เพียงขยับอย่างนุ่มนวลเพียงครั้งเดียว พื้นที่เตรียมอาหารของคุณก็จะกลายเป็นพื้นที่รับประทานอาหารแสนสบายสำหรับ2คน เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยก็สามารถพับเก็บเข้าที่ได้อย่างเรียบร้อยคืนความเรียบหรูและเรียบง่ายให้กับห้องครัวรูปทรงตามแบบ Tesla แม้แต่อากาศที่คุณหายใจก็ออกแบบมาเพื่อความสบายอย่างแท้จริง ระบบระบายอากาศและฟอกอากาศอัจฉริยะจะกรองและปรับอากาศอย่างเงียบเชียบกำจัดกลิ่นควันและกลิ่นอาหารทำให้บ้านรู้สึกสะอาดสดชื่น และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ แม้ว่า Tesla Tiny House จะได้รับการออกแบบ ให้มีพื้นที่ใช้สอยที่จำเป็นครบถ้วนทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องครัวห้องน้ำและพื้นที่ส่วนกลางดังที่ได้กล่าวไปแล้วแต่ความสะดวกสบายของบ้านนี้เทียบไม่ได้เลยกับบ้านทั่วไป ด้วยพื้นที่เพียงประมาณ 280 ตารางฟุต พื้นที่นี้จึงเหมาะสมที่สุดสำหรับ2คนเช่นคู่รักหนุ่มสาว หรือคนโสดที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบมินิมอล หากคุณมีครอบครัวขนาดใหญ่ การอาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัด เช่นนี้อาจรู้สึกอึดอัดและสะดวกสบายน้อยลง ในกรณีนั้นคุณสามารถซื้อโมดูลขยายเพิ่มเติมได้ตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้การเพิ่มพื้นที่อีก 280 หรือ 560 ตารางฟุต จะทำให้บ้านสามารถอัปเกรดเป็นโครงสร้าง 2 หรือ 3 ชั้นได้สร้างสภาพแวดล้อมที่กว้างขวางและยืดหยุ่น เหมาะสำหรับครอบครัว 5 คน ขณะเดียวกันก็ยังคงความยั่งยืน และประสิทธิภาพด้านพลังงาน อันเป็นเอกลักษณ์ของ Tesla Tiny House ไว้ด้วย Tesla Tiny House คุณไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านหลังใหญ่คุณสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆแล้ว ค่อยๆ ขยายขนาดขึ้นตามพัฒนาการของชีวิตแทนที่จะติดหนี้จำนองมหาศาลหรือบ้านหลังใหญ่ ที่ไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพ คุณสร้างพื้นที่ใช้สอยได้ทีละโมดูล และขยายเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น ในส่วนของพลังงาน Tesla ยังคงความยืดหยุ่นเช่นเดิม เพียงเพิ่มเงินอีกไม่กี่พันดอลลาร์คุณก็สามารถอัปเกรดระบบของคุณด้วยหลังคาโซลาร์เซลล์ที่กักเก็บพลังงาน แสงอาทิตย์สะอาด และระบบผนังเก็บพลังงาน ซึ่งทั้งหมดนี้จัดการได้อย่างราบรื่นผ่านแอป Tesla บนโทรศัพท์ของคุณแม้แต่รุ่นพื้นฐาน ก็มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าและน้ำที่จำเป็น แต่การอัปเกรดเต็มรูปแบบจะทำให้บ้านของคุณกลายเป็นระบบนิเวศที่พึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะมีพลังงานเพียงพอสำหรับเครื่องปรับอากาศเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเครื่องซักผ้าและแม้กระทั่งชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ นอกจากถังเก็บน้ำจืดขนาด 265 แกลลอน ระบบเก็บและกรองน้ำฝน ระบบรีไซเคิลน้ำเสียสำหรับชักโครก และถังบำบัดน้ำเสียแบบปิดสนิทแล้ว คุณก็จะได้ระบบที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตนอกระบบอย่างแท้จริง ยั่งยืน เป็นอิสระ และพร้อมสำหรับอนาคตแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด อาจไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นราคาด้วยราคาเพียง 7,999 ดอลลาร์ คุณไม่ต้องเสียภาษีที่ดิน ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตหรือค่าก่อสร้างแม้แต่เซนเดียว สำหรับบ้านแบบดั้งเดิมค่าใช้จ่ายแอบแฝงเหล่านี้มักจะทำให้ราคาบ้านดูเล็กน้อย Tesla พลิกโฉมโมเดลนี้อย่างสิ้นเชิง การเป็นเจ้าของบ้านในปัจจุบันเป็นเรื่องง่ายโปร่งใส และตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับการซื้อรถยนต์ ซึ่งเป็นแนวคิดที่กล้าหาญที่อาจนิยามความหมายของการเป็นเจ้าของบ้านใหม่ทั้งหมด สั่งซื้อบ้านเล็ก Tesla ได้ง่ายๆเพียงคลิกซื้อบนเว็บไซต์ Tesla ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง ไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นเพียงส่งบ้านที่ตกแต่งเสร็จสมบูรณ์ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีถึงมือคุณและนี่คือจุดเด่น หากคุณไม่มีที่ดิน Tesla จะมอบที่ดินให้คุณฟรีๆเป็นเวลา 2 ปีแรกในเขตชุมชนที่กำหนด Tesla ดูแลทุกอย่างตั้งแต่การผลิตการจัดส่งไปจนถึงการติดตั้งขั้นสุดท้ายสิ่งที่ได้รับไม่ใช่บ้านเปล่าๆแต่มันคือบ้านอัจฉริยะที่ใช้งานได้เต็มรูปแบบครบครันด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ระบบควบคุมผ่านแอป และทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อเริ่มต้นชีวิตได้ทันทีการเคลื่อนไหวครั้งนี้กระทบโดยตรงกับปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ นั่นคือราคาที่ดินที่พุ่งสูงขึ้นการขจัดอุปสรรคดังกล่าวทำให้ Tesla เปิดประตูสู่การเป็นเจ้าของบ้านให้กับผู้คนหลายล้านคนที่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ราคาบ้านสูงลิ่วลองนึกภาพดูสิคุณสั่งซื้อออนไลน์และภายในไม่กี่วันรถบรรทุกพ่วงของ Tesla ก็มาถึงพร้อมกับบ้านของคุณอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วภายในเวลาเพียง 1-3 ชั่วโมงบ้านแบบ modular นี้ จะกางออกเชื่อมต่อกับระบบสาธารณูปโภคผ่านการตรวจสอบและพร้อมให้คุณก้าวเข้าไปได้เลยไม่ต้องจำนองไม่ต้องมีเอกสารไม่ต้องมีภาระทางการเงินฟังดูล้ำยุคเกินไปไหมมัสกลับพูดตรงกันข้ามในการประกาศล่าสุดเขายืนยันว่าบ้านจิ๋ว Tesla สามารถจัดส่งได้ภายใน 1-2 สัปดาห์หลังจากสั่งซื้อด้วยดีไซน์แบบ modular ที่สามารถพับได้จึงสามารถวางลงในกระบะท้ายรถบรรทุก Tesla หรือแม้แต่ในตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐานเพื่อการจัดส่งทั่วโลกได้อย่างพอดีนี่ไม่ใช่คอนเซปต์แต่มันคือการปฏิวัติในที่สุดความฝันที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่ยั่งยืนราคาไม่แพงและออกแบบอย่างสวยงามก็เป็นจริงแล้ว และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกลับไปยังชีวิตของมัสเองชายผู้เคยเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลายหลังมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ได้ขายเกือบทุกอย่างในปี 2020 ทั้งอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์หรูหราเพื่อมาอยู่ในบ้านหลังเล็กๆใกล้ที่ทำงานของเขาเรียกได้ว่าเป็นความล้ำสมัยเรียกได้ว่าเป็นวิสัยทัศน์แต่นี่คือมัสแท้ๆเราเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะเป็นปี 2030 บ้านขนาดเล็กของ Tesla จะปรากฏให้เห็นทุกคนทุกแห่งในแอฟริกาบ้านขนาดเล็กเหล่านี้จะช่วยให้ชุมชนห่างไกลเข้าถึงไฟฟ้าและน้ำสะอาดได้ในยุโรปและอเมริกาเหนือบ้านขนาดเล็กเหล่านี้สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและค่าครองชีพได้ในเอเชียที่ประชากรยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องรูปแบบที่อยู่อาศัยขนาดกระทัดรัด อาจเป็นคำตอบสำหรับความท้าทายด้านพื้นที่และพลังงานในเมืองดังที่ ElonMusk เคยกล่าวไว้ว่าผมไม่เพียงแต่ต้องการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแต่ผมต้องการสร้างระบบนิเวศพลังงานที่ยั่งยืนทั้งหมดแต่ความทะเยอทะยานของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่บนโลกขณะที่ SpaceX กำลังเดินหน้าแผนการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารบ้านจิ๋วของ Tesla ได้รับการยกย่องว่าเป็นแบบบ้านที่เหมาะสมที่สุดสำหรับดาวอังคารด้วยดีไซน์ที่กระทัดรัดระบบพลังงานที่พึ่งพาตนเองได้และการประกอบที่ง่ายดายจึงสามารถขนส่งโดยยานอวกาศและติดตั้งได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงบนดาวอังคารซึ่งมีทรัพยากรจำกัดและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายบ้านเหล่านี้สามารถผลิตพลังงานได้เองจากแสงอาทิตย์รีไซเคิลน้ำ และอากาศและกลายเป็นโอเอซิสแห่งชีวิตแห่งแรกสำหรับมนุษยชาตินอกโลกความทะเยอทะยานของ ElonMusk อาจฟังดูไกลเกินจริงแต่เมื่อมองย้อนกลับไปถึงเส้นทางของเขาตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ไปจนถึงจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ของ SpaceX สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในวันนี้ อาจกลายเป็นความจริงในวันพรุ่งนี้บ้านจิ๋วของ Tesla ไม่ได้เป็นแค่เพียงชิ้นส่วนของเทคโนโลยี มันคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของมนุษยชาติ เพื่อความอยู่รอดและความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนบนโลก และวันหนึ่งบนดาวอังคารปีหน้าปี 2026 Tesla จะเริ่มการผลิตบ้านขนาดเล็กของ Tesla อย่างเป็นทางการ หลังจากสร้างโรงงานผลิตเฉพาะทางใกล้กิกาเนวาดาเสร็จ ซึ่งมุ่งเน้นการผลิตผนังพลังงานและโมดูลโครงสร้าง โครงการนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ Tesla บริษัทที่เป็นที่รู้จักมายาวนานในด้านรถยนต์ไฟฟ้าหุ่นยนต์และระบบ AI ขณะที่ Tesla กำลังก้าวเข้าสู่โลกของที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นขอบเขตใหม่ที่ท้าทายอย่างยิ่ง โรงงานผลิตแห่งใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้เป็นหนึ่งในโรงงานที่ทันสมัยที่สุด ในโลกโดดเด่น ด้วยหุ่นยนต์ อัตโนมัติการพิมพ์วัสดุก่อสร้างแบบ 3 มิติ และระบบควบคุมคุณภาพด้วย AI แบบเรียลไทม์ผนังบ้านขนาดเล็กแต่ละหลังจะไม่ใช่บล็อกคอนกรีตอีกต่อไปแต่เป็นผนังที่มีชีวิต ซึ่งประสานรวมแผงโซลาร์เซลล์ฉนวนอัจฉริยะ และระบบการจัดการพลังงานอิสระ เมื่อประกอบเข้าด้วยกันโมดูลเหล่านี้ สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างแม่นยำเกือบสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตาม Tesla กำลังเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การขยายธุรกิจไปสู่การผลิตสินค้าสำหรับใช้ในบ้านจำเป็นต้องอาศัยห่วงโซ่อุปทานวัสดุใหม่ทั้งหมดควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามมาตรฐานการก่อสร้างหลายร้อยมาตรฐานทั่วโลก นี่ไม่เพียงแต่เป็นความท้าทายทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นสมการที่ซับซ้อน ในด้านกฎหมายความปลอดภัย และสุนทรียศาสตร์อีกด้วย ปัจจัยที่แม้แต่บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกก็มองข้าม ไม่ได้เอาล่ะคุณคิดว่า Tesla จะสามารถปฏิวัติวงการที่อยู่อาศัยได้อย่างแท้จริงเหมือนที่เคยทำกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ คุณคิดว่าคุณต้องการพื้นที่มากแค่ไหนถึงจะใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอเจาะลึกเทคโนโลยีของเราที่จะมาถึง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปอยากรู้และติดตามแรงบันดาลใจกันต่อไปนะคะ